ที่มันดังคือดังชุดนี้นะครับ เฟืองปั๊มตัวนี้มันมันไม่หมุนนะครับ โซ่มันก็เลยโดดข้ามนะครับ มันโดดข้ามเฟืองนะครับ พอโดดข้ามเฟืองเลยมันเลยดังแต๊ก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 นะครับผม ตอนนี้ เราได้เปลี่ยนปั๊มแล้วก็เปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนแกนนะครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ Honda Dream นะครับ เสียงดังแก๊ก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 นะครับ ด้านด้านซ้ายนะครับ ก็คือว่า เราถอดออกมาแล้วนะครับ โซ่นะครับ โซ่มันมันโดดข้ามเฟือง ปั๊มน้ำมันนะครับ มันโดดข้ามนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ มันโดดข้ามมันเลยเสียงดังนะครับ เสียงดังเพราะว่าโซ่ตัวนี้มันโดดข้ามเฟืองปั๊มน้ำมันอยู่นะครับตัวนี้นะครับ พอมันโดดข้ามแล้วมันก็ได้ยินเสียงดังแก๊ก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 นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ นะครับ สาเหตุก็คือว่าปั๊ม เฟืองปั๊มตัวนี้นะครับ มันล็อกอยู่นะครับ มันไม่ยอมหมุนนะครับ มันไม่หมุนมันเลยทำให้โซ่โดดข้ามนะครับ นะครับ พอเรามามาแกะดูฝั่งนู้นนะครับ เราจะเห็นว่าปั๊มน้ำมันตัวนี้นะครับ มันล็อกอยู่นะครับ ก็คือมันล็อก พอมันล็อกแล้วเฟืองปั๊มน้ำมันมันจะไม่หมุนนะครับ มันเลยทำให้โซ่มันโดดข้ามไปนะครับ ตัวนี้ ปั๊มตัวนี้มันเสียแล้วนะครับ มันล็อก มันไม่หมุนเลยนะครับผม สลักตัวนี้ก็หักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำมันใหม่นะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำมันแล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้เราได้ถอด ชุดคลัตช์ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ถอดปั๊มออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ที่เราจะได้เปลี่ยนนะครับสาเหตุตัวนี้นะครับ ก็มาจากตัวนี้นะครับ น่าจะมาจากตะแกรงนะครับ ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ มันแตกมันขาดนะครับผม มันขาด พอมันขาดแล้วน่าจะมีเศษฝุ่นเข้าไปในตัวนี้นะครับ เข้าไปในเฟืองปั๊มน้ำมันนะครับทำให้ เฟืองปั๊มน้ำมันนะครับ มันมันล็อกนะครับ มันเลยทำให้ ชุดปั๊มชุดปั๊มมันล็อกนะครับทำให้เฟืองตัวนี้มันมันล็อกด้วยนะครับทำให้โซ่มันโดดข้ามไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ แกนมันนะครับ แกนมันตรงนี้ตรงปลายมัน ปลายมันเบี้ยวเลยนะครับผม นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ที่เราจะได้เปลี่ยนก็จะมีโซ่นะครับ มีแกนนะครับ แล้วก็มีเฟืองนะครับ มีปั๊มนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ แล้วก็มี ซีลคันสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีซีลตัวนี้นะเออมี ประเก็นฝาครอบคลัตช์นะครับผม เดี๋ยวเราจะแล้วก็มีซีลตัวนี้นะครับ ซีลจานไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างแล้วก็ซื้ออะไรมาแล้วก็ประกอบนะครับผม อันนี้เป็นชุดจานไฟนะครับ ได้ถอดเยอะอยู่นะครับผม นะครับเพราะว่าชุดคลัตช์ตัวนี้นะครับมันขวางอยู่นะครับ นี่เลยอันนี้มันขวางอยู่นะครับ เราจะถอด จะถอดออกมาเฉยๆไม่ได้นะครับชุดคลัตช์ เอ่อชุดคลัตช์ เจ ดี ตัวนี้นะครับ เจ ดี คลัตช์ตัวนี้มันขวางอยู่นะครับ มันจะขันไม่ได้นะครับมันต้องถอดคลัตช์ออกมานะครับมันถึงจะ ถอดตัวนี้ออกมาได้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็ได้ซื้ออะไหล่มาแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับผม นะครับ นี่เป็นปั๊ม น้ำมันเครื่องนะครับ ของ Honda Dream นะครับ อันนี้เป็นแกนมันนะครับแกนมันก็ต้องซื้อใหม่นะครับ มันก็จะ ของใหม่นี่มันจะหมุนได้สบายเลยครับหมุนฟรีง่ายเลยนะครับ อันนี้หมุนง่ายเลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ตัวที่มันเสียนะครับ ตัวนี้นี่มันฝืดนะครับมันมันมันล็อกอยู่นะครับ มันหมุนไม่ไปนะครับ อันนี้ พอหมุนไม่ไปแล้วมันทำให้แกนตัวนี้หักนะครับแล้วก็ เอ่อ เฟืองเฟืองตัวนี้ก็เสียแล้วก็โซ่เสียด้วยนะครับ นะครับอันนี้ของเก่านะครับเคยใช้คีย์หมุนนะครับตอนแรกก็คือว่ามันมันล็อกอยู่นะครับมันไม่หมุนนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแกะดูข้างใน นี่ตัวเก่านะครับ มันเสียแล้วนะครับ เราจะแกะมาดูข้างในเลย นะครับผม นะครับมันก็จะ มันจะหมุนอย่างนี้นะครับ นี่ครับหมุนอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนแรกก็คือมันติดนะครับมันไม่ยอมหมุน นะครับมันทำเลยทำให้ ตัว โซ่เราลิ้นมันดังนะครับ นะครับตอนนี้ ตัวนี้มันหมุนได้แล้วนะครับมันน่าจะมีเศษอะไรมาติดอยู่ข้างในร่องนะครับ มันเลยไม่หมุนนะครับ นะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งครับผมเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับอันนี้เราได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ตัวใหม่ที่เรา ได้มาก็คือปั๊มนะครับ แกนแล้วก็เฟืองนะครับ แล้วก็โอลิงจานไฟนะครับ นี่ซีลคันสตาร์ทนะครับ แล้วก็ โซ่เราลิ้นเปลี่ยนใหม่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีประเก็นนะครับ ประเก็นประเก็น ประเก็นข้างคลัตช์นะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เราได้ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ใส่แกนแล้วก็ใส่ เฟือง เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ปั๊มกันแล้วนะครับ นี่นะครับใส่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราจะใส่ปั๊มฝั่งนี้กันเลยนะครับ นะครับ
แมว ที่ อ้าว แม่ ไก่ยังไม่ได้ดูเลย แม่ โลกอะไรก็ไม่ได้เลย
โอเค ย้ำอีก ครับตอนนี้เราได้ใส่ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองหมุนฟรีดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็ได้ประกอบ
เสียง
เฟืองปั๊มน้ำมันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเทสดูนะครับตอนนี้เราได้ตั้งโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้นะครับ อันนี้คือหมุนได้ปกติแล้วนะครับผม ได้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ
ไม่ไม่เร็ว
เมื่อเช้าเออวันวันก่อนที่ ที่มันดังคือดังชุดนี้นะครับ เออเฟืองปั๊มตัวนี้มันมันไม่หมุนนะครับโซ่มันก็เลยโดดข้ามนะครับ มันโดดข้ามเฟืองนะครับพอโดดข้ามเฟืองเลยมันเลยดังแต๊ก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 นะครับผม ตอนนี้ เราได้เปลี่ยนปั๊มแล้วก็เปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนแกนนะครับ แล้วก็ประกอบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ หมุนปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันแล้วเดี๋ยวปิดฝาแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็จะลองเทสดูนะครับ ว่าปั๊มน้ำมันมันไหลออกดีหรือเปล่านะครับ